สวัสดีครับ จะเอาหน้าดินนะครับ
ที่ต้องเต็งทางขึ้นบนตรงนี้ได้
นี่หน่อยก็หน้าดินเยอะ
นี่ ไปยืนบน ยังไม่กี่เกี่ยวเลยเรื่องไม่กี่เกี่ยวเรื่องการนี้ก็วิ่งไปนี่มีหน้าตรงนี้
ใจเราเองรักตัวเองปะนี้ผม
นะ
คอยตามนั่งเดินไป ใจเราเองปะนี้
อะไรตัวไอ้ตรงนู้น ทำมาอยู่ด้วยในกุ๊กย่างไอ้ตีต้นย่างอะไร เรื่องเจ้าไอ้วัดกากี้มันนี่ไหม ตัววัดกากี้มันพอปากตากปั๊บก็เดี๋ยวป้าเข้าต้องตัวกินนั่นเลย
บ้านซอยบ้านใหญ่ยัง
คนบ้านเยี่ยมไป คนบ้านเยี่ยมดู
เดี๋ยวทางนี้ก็เลี้ยวได้เลี้ยวได้แล้วไปไหน เลี้ยวได้
เดี๋ยวป้าก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวป้า
มาตามนั่งเดินไปว่ากันนั้น พวกท่านมุงจูงจูเลี้ยวได้พอท่านนั่นเลี้ยวว่าแล้ว
ไม่ออกจากนี่เดี๋ยวป้าก่อนเลยเดี๋ยวป้าไปออกตรงนู้น
ตามนั่งว่า ลุงจูอ่ะไปตีบ้านแกร่องรถกันนี่เหรอ
พี่ ตั้งบ้านพุ่มไม่อยู่กันนะโอ้ยเอารถกัน ยำเนี่ยว่าเกี่ยว เดี๋ยวเอากองไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ไล่กองไว้ก่อนเดี๋ยวผมบอกเลยนะว่าตัวนี้รถออกมันทีหลังมันจะมีดิน นู่นคนเดียวมันอยู่หน้าดินก็แกไว้ก็ได้
อืม
เรื่องของตัวเลยนะ
ไหวได้นี่เราตัวนี้ก็อยู่
ช่วงล่างผมว่า ได้เลย
ช่วงหลัง ก็ ถ้าว่าตักดินวันนี้ไม่ปลื้อก่อนอยู่ได้นานกว่าเลย
แต่มวยได้เลยนะ
แต่ถ้าไปกี่ไม้
เดิน
จะ
มันเดินใหญ่
มันกี่ไม้เดิน แต่ถ้ากี่ไม้ไม่นาน
แต่อยู่เลยก็ไม่เลื่อนลงนะ
ไม่
แต่คนตูนมันวักทั้งเลยนะ
คอนโทรลมันปนานเลยหัวอะไรพวกนี้
ตัวนี้
ครับคอนโทรลจากมวยอ่ะ
ไว้ต้องกดตุ๊ดเลยนะ
มัน
ไอ้พวกนี้แต่ใจทูดมันกงกระบาลดังมาดังฟือ
ได้เบื่อ
ได้โต ได้ปลายโต
โอ้ยายได้กันหนูก็ได้อยู่
นั่นนี่
ครับ
มันอย่างเร่งไหมเมื่อนี่นะ
เหมือนกัน แต่มันดังโผล่ว่าเลย
ทำการไม้วันนี้ดูว่าเนี่ยเขาที่ดังเลยวันนะ
ตัวไปติดมาเลยเดี๋ยว
มันโอเคมันโอเค กันเมื่อกี้เรา
ก็เราติดง้อจกก็เกลือเราวังที่เลี้ยวดู
นั่นนะ
ตกมันอะไรเป็นเด่นล่าง นายยันรักติดเลยเรื่องว่า
ครับ ครับ60เลยเนาะ เก็บไม้ผมวิ่งดินดังวันในวันนี้ ครับ ได้ ยำได้ ไม่ก็โอ้ยนั่นก็ หน้าดินไปปลูกต้นไม้ ครับ
ดินนี้มาดูไม่นะนะดินนะ
อืม ไม่ถึงกับว่าแต่ก็ไม่รู้
ครับ แต่นู้แต่เราเล่นนุ่มแต่ว่าดินแดงนั่นว่าแดงนั่นเลย
แต่มันรวดใจ
กรวดไม่กรวดกันแต่ว่าถ้าว่าเป็นหน้าเลื่อนไม่เปลือยอย่าถ้าตัดลงไปรักเม็ดนี้ ถึงกรวดแล้ว
มันแบบนี้เราไปถึงวันนั้นเราไปเลือกไม่ได้
มัน
เขื่อนมันไม่นี่ไง
แล้วกูไปจุ่มมือ
ป่า ลูกบ้านไปเลยอ่านแล้ว
ต่อยเลยต่อยเลย หลุมก็ผมไม่อ่านเลย
ฮะ
หลุม ผมเม็ดกัน
จอดเลยเหรอ
มันไปต้นเออยู่ในตาเรือนู้น
อ๋อ
คลิปรอ แต่ไปกูในตำทุกวันต้องกัน
อืม ตัวในตั้มผมก็ไม่อยู่รถ
มัน เป็นบอกผมว่า20 รายถึงไหนไม่รู้กันก่อนแต่ไม่บอกว่าอยู่ตอนไหนไหม เดี๋ยวกาดเกลือนจังหวะ
ด้วย
ต้มตั้งแต่20 ราย
อ๋อ นั้นไม่ ก้าวเรียกเรือมันเรื่องคน
ไม่รู้ถึงไหนแต่ว่าไปกูไม่เจ็ดอยู่ที่แล้วก็
ฮะ
ต้องให้ไปกูเจ็ดงานนู้นก่อนนู้นต่อเลยต้ม
อ๋อ เนี่ยป่วยไม่ร้อยเลยอะสอน
มัน
ไม่ได้เบี้ยเลย
ก็อยู่ก็ไม่นานเลยแล้วนะเรา
นั่นนะ
ยังโร่ต่างปีโร่โป้มันก็เลยแล้ว อยู่ปีใหม่นี้มาผมเลยมาหรือมันก็มาในว่าอุทิศ
เออ
เลยมาทำบัญชีแต่ได้เร็วนี่ ไม่นานเลยก็หยด
ก็หยอดไม่อ่านกันไปกัน ยิ่งรถยังไม่ได้คิดดิ้งเลยรถเรานะ
มัน ติดตาคนไม่เบียจัง
อืม
รักไหม
ไม่ ตัวที่ขึ้นมากันนี่มันยัง คือมา
ถึงไหน
หน้าปั๊ม
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ